อือหือ
กดติ๊กถูกนะครับ แล้วก็แนะนำเพิ่มอีกนิดนึงนะครับแนะนำให้กด
ค่ะ
fix ไว้ก่อน
อือหือ
เพื่อไม่ให้ขยับ
ค่ะ
จากนั้นครับก็เอา point เนี่ยตัวนี้ครับไป snap
อา
มันจะติดได้เลยปุ๊บนี้เราก็ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้ว
ค่ะ อือหือ
ลบ point ออก
อา
นะครับเพียงเท่านี้เลยกด
ค่ะ
exit sheet format ได้แล้วเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน 7 วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะ แน่นอนเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กับเรียวพิวรี่ค่ะ และต้องขอต้อนรับน้องอาร์มด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอาร์มนะครับ
ค่ะวันนี้
คนดีคนเดิม
คนนี้คนเดิมนะคะไม่มาพร้อมฉายาใช่ไหมคะ
ครับผม วันนี้ไม่มาดีกว่าครับ
<laughs>
ช่วงนี้หน่อยๆครับ
อ๋อชุดนี้หน่อยๆนะคะแต่เสียงนุ่มลึกมากๆเลย
ครับผมครับ ครับเป็นประจำครับ
เป็นประจำนะคะ
ครับผม
วันนี้นะคะ คนดีคนเดิมของเราจะมีหัวข้อดีๆอะไรมาบ้าง
ครับก็สำหรับวันนี้ครับจะเป็นเรื่องของการทำตัว
ค่ะ
Template Drawing ซึ่งปัญหาที่พบเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องของสมมุติเรามี
ค่ะ อือหือ
template เวอร์ชัน2024 อยู่
ค่ะ
แต่เราอยากเอา template เนี้ยไปใช้ในเวอร์ชัน2020 2019 เราจะเอาไปใช้ยังไงดี
อ่าฮะ
รวมไปถึงนะครับวันนี้เราจะสอนวิธีการสร้าง
ค่ะ
template จากไฟล์ที่เป็น 2D CAD ด้วย
อือหือ
เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันเลย
โอเค วันนี้มาแบบแน่นๆพอสมควรเลยนะคะแต่ก่อนอื่นเลยค่ะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวไงอดใจรอนิดนึงเนาะ
ครับ
เราไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
ครับ
เฮ้ย ได้ยินว่าล้ำมานานแล้วเหรอวะ เอาแน่นอน จัดเลยปะล่ะ ก็เอาดิ ลุย
กลับเข้าสู่รายการของเรากันแล้วนะคะ อย่างที่วันนี้น้องอาร์มได้บอกไปว่าเรามีหัวข้อดีๆมาฝากกันแน่นอน
ครับ ครับพี่
ค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาลุยเลยไหมคะ
ครับผมใส่เลยครับพี่
โอเคค่ะ
โอเคนะครับเริ่มต้นก่อนผมเล่าปัญหาก่อนเนาะปัญหาก็คือ
อือหือ
ผมมีอยากจะเอา template เนี้ยนะครับไปใช้กับ SolidWorks เวอร์ชันเก่า
ค่ะ
ซึ่งเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันไม่สามารถเปิด template ใหม่ได้ของเวอร์ชันใหม่ได้นะครับหรือมี
อือหือ
template ที่เป็นพวก 2D CAD
อือหือ
นะครับอยากเอามาใช้ใน SolidWorks
ค่ะ
ต้องดูคลิปนี้เลย
โอเค
นะครับวิธีการเลยอย่างแรกนะครับให้เรานะครับ save as ตัวเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ออกไปเป็น DWG หรือ DXF ออกก่อน
ค่ะ
นะครับ กด save ปุ๊บนะครับมันก็จะ export ตัว DXF DWG ออกไป
ค่ะ
เนาะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูก่อนนิดนึงว่าหน้าตาเป็นยังไงพอ export ออกไปแล้วนะครับ
ค่ะ
หน้าตานะครับมันก็จะเป็นเหมือนหน้าตา template ทั่วไปปกติแหละ
อือหือ
เนาะมีการสามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ย ให้เรานะครับมาที่ SolidWorks เวอร์ชันที่เราต้องการ
ค่ะ
จะทำมัน
อือหือ
เนาะจากนั้นครับให้กด Open เลือกไปที่ G-Star CAD ไฟล์ที่เราต้องการนะครับกด
ค่ะ
Open ตัว SolidWorks นะครับมันจะรู้ได้เองว่าเราต้องการที่จะ import ตัว DXF DWG มันจะโชว์ dialog นี้ขึ้นมาเองเลย
อือหือ
เนาะจากนั้นให้เราเลือกอันแรกนะครับ convert to SolidWorks Entity กด next ครับ
ค่ะ
หน้าถัดมาครับหน้านี้จะเป็นหน้าของ การที่เราเลือก layer
ค่ะ
เนาะว่า layer ไหนที่เราอยากจะนำใส่เข้ามาในตัว template ของเรา
อือหือ
เราสามารถ hide หรือ show ได้นะครับจากนั้นกด
ค่ะ
next ครับ ตัวนี้สำคัญเลยเนาะให้เราตั้งค่าตัวหน่วยให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นมิลลิเมตรเซนติเมตรนะครับหรือตัวกระดาษ
ค่ะ
ถ้ากระดาษไม่เท่ากันก็เกมเหมือนกัน
อือหือ อา
นะครับเพราะฉะนั้นเลือกให้ถูกต้องแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็เป็นเรื่องของสเกล
ค่ะ อือหือ
ถ้าสเกลผิดก็เพี้ยนนะครับจากนั้นกด
อืมค่ะ
finish ครับ หลังจาก finish แล้วหน้าตาก็จะคล้ายๆกับตัวของเวอร์ชันเมื่อกี้แล้ว
อะฮะ
แต่นี่ยังไม่ใช่ขั้นตอนเสร็จสมบูรณ์ครับพี่เราต้องทำเก็บไว้ใช้งานด้วย
ค่ะ อะฮะ
วิธีการทำเก็บไว้ใช้งานครับให้เข้าให้คลุมเนาะคลุมทั้งหมดคลิกขวาเลือก
ค่ะ ค่ะ
make box
อือฮึ
นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราจะได้เป็น1บล็อกนะครับลักษณะนี้ วิธีการทำ template คือถ้าเราวางวิวแบบนี้ปกติครับพี่มันจะสามารถที่จะคลิกเส้นได้
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราไม่อยากให้คลิกโดนเนี่ยเราต้องทำเป็น sheet format เนาะวิธีการครับให้เราคลุมทั้งหมดตัวบล็อกตัวเมื่อกี้แหละกด Ctrl X นะครับเป็นการคัด
ค่ะ
แล้วให้เรามาที่แท็บของตัว Sheet Format นะครับกด Edit Sheet Format
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกดวาง Ctrl V ทีเดียวพอนะครับ
ค่ะ
ตัวบล็อกเนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ตรงบริเวณนี้
อา ค่ะ
นะครับไม่ได้หายไป
อือฮึ
เนาะให้เราคลุมนะครับแล้วก็ลากขึ้นมา ทีนี้ปัญหาที่จะเจอครับพี่ ให้ทายว่าคืออะไรปัญหาที่จะเจอ
คืออามันแบบมันไม่ตรงไม่เป๊ะ
เราจะไว้ตรงไหน
อา
ถูกไหมนะครับ
ค่ะ
วิธีการนะครับที่เราจะเซตให้มันเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยเนาะให้เรากลับไปที่
อือฮึ
drawing ตัวแรกสุดนะครับตัว
อะฮะ
master ของเราคลิกขวาเลือก edit sheet format ขึ้นมา
ค่ะ
ให้เราวาง point ครับ
อือฮึ
ไว้ที่ขอบมุมขอบสักขอบหนึ่งขอบไหนก็ได้ที่เราอยากให้เป็น
ค่ะ
reference เนาะ
ค่ะ
คลิกไปหนึ่งครั้ง จากนั้นลองคลิกที่ point นั้นนะครับมันจะมีตัว xy อยู่ coordinate xy นะครับ
อือฮึ ค่ะ
จดไว้
อา
เสร็จแล้วนะครับกลับมาที่ตัว sheet format เรา ให้เลือก sketch ครับอันนี้ทิปทิกเลยนะทิปทิกเลยนะครับ
ค่ะ
กดคลิกที่ point เนาะ
อือฮึ
เลือก เอา x y เนี่ยไปใส่นะครับ
ค่ะ
11.752
โอเค
อีกอันหนึ่งก็เป็น 198.821
โอเค อือหือ
กดติ๊กถูกนะครับ แล้วก็แนะนำเพิ่มอีกนิดนึงนะครับแนะนำให้กด
ค่ะ
fix ไว้ก่อน
อือหือ
เพื่อไม่ให้ขยับ
ค่ะ
จากนั้นครับก็เอา point เนี่ยตัวนี้ครับไป snap
อา
มันจะติดได้เลยปุ๊บนี้เราก็ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้ว
ค่ะ อือหือ
ลบ point ออก
อา
นะครับเพียงเท่านี้เลยกด
ค่ะ
exit sheet format ได้แล้วเรียบร้อย
อืม
สุดท้ายและท้ายที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เลือก save as เป็น drawing template เพื่อนำไปใช้งานต่อ
อือหือ อา
ได้เลยนะครับตรงนี้
ค่ะ
เป็นไงครับ ไม่ยากเนาะไม่ยากนะครับ
ไม่ยากไม่ยาก ค่ะก็เรียกว่าเป็นหัวข้อดีๆเนาะที่วันนี้น้องอาร์มได้มาฝากกันนะคะแล้วก็เชื่อว่าทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้กันได้อย่างแน่นอนค่ะและถ้าเกิดทุกท่านมีคำถามใดๆนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะหยิบยกคำถามเหล่านี้นะคะในการทำเป็นคอนเทนต์ดีๆค่ะมาให้กับทุกๆท่านนั่นเองนะคะ
ครับ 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 ครับ
วันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมใช่ไหมคะต้อง
ครับ
กดไลค์กดแชร์ค่ะกด
กดไลค์กดแชร์นะครับ
Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีจากทาง
ครับ
AppliCAD ของเราค่ะ
ครับ
วันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ